แล้วอยู่แล้ว มาอย่างวะเนี่ย โอ้ โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับก็วันนี้ก็ขึ้นมาตกปลาอีกแล้วนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะหมายเดิมนะเพื่อน ก็ผมสัมผัสปลาหัวหินนะฮะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 2กว่าๆนะเพื่อนก็ผมก็ขึ้นมาตก ยังไม่ทันได้ตั้งกล้องเลยนะ ยังไม่ทันได้เปิดกล้องเลยเพื่อนเนาะ ตกปลาได้ตัวนะเพื่อน ได้จวดหน้าจวด นี่ครับเพื่อนนี่ครับ มาเดิมตัวแรก ผมเตรียมอุปกรณ์ยังไม่เสร็จเลยนะตีแบบไม่แลบกินเลยนะ ไม่จวดเข้าฮะ วันนี้ใช้เหยื่อปลาทูนะฮะ มีปลาทูแล้วก็มีกุ้งเก่าตกหน่อยนะฮะ กุ้งนะกุ้งเหลือคลิปที่แล้วนะฮะผมแช่เย็นไว้นะ ยังตกได้อยู่นะฮะ แล้วก็ผมก็ซื้อปลาทูมาเพิ่มนะ ปลาทูเนี่ยโอ้โหปลาทูไซส์สวยๆทุกคนเลย ปลาทูนี่น่าไปต้มกินนะเพื่อนเนาะ บอกเลยว่าปลาทูนี่โลละ100นะเพื่อน ซื้อมา40 บาทได้มา4 ตัว โคตรแพง ไม่รู้ว่าปลาอะไรกินมันต้องมาลองดูฮะ ปลาทูนะกูใช้คันใหญ่นะฮะ กุ้งใช้คันเล็ก มาลุ้นกันนะฮะ เฉียบมากแก้วยังอยู่ โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ตีไปครบ4 คันแล้วนะฮะทุกคน ก็เลี้ยงไว้หมดเลยนะคันเล็ก2 คันเลี้ยงฝั่งนี้นะ คันใหญ่2 คันก็เลี้ยงฝั่งนู้นนะเพื่อนแต่ว่าคันใหญ่นะผมตีออกใต้สะพานนะเพื่อน ผมไม่ได้ตีนะแต่ผมตีแต่คันเล็กเนี่ยตีฝั่งนอกนิดนึงไม่ไกลนะฮะ ยังอยู่นะ ไม่รู้ปลาต่อ ได้ เอาเหยื่อไปกินเฉย โอ้ลมโคตรแรง ตอนแรกมันลมไม่แรงขนาดนี้นะทำไม ตอนนี้เริ่มลมเริ่มมาแล้วเพื่อน คันใหญ่ครับ อย่างวะ ขาจะพาตอด ขาเล็กปลาก็กินอะไรวะ ไม่อยู่ฮะ ตีไหม ยอมก็ได้ ลมแรงมาก แต่ว่าเมื่อกี้นี่ปลาเล็กก็กินคันนี้ก็กิน คันนู้นก็ตอด สุดท้าย ไม่ได้สักตัวเลยนะ ปลาตอดนะเพื่อน ไม่อยู่อีกแล้วหรอ เกินไป ตอดปลาตอดปลาตอด คันนี้ก็ตอดเมื่อกี้นะคันใหญ่เนาะ แต่มันไม่ยอมลาก ก็รอให้มันลากอยู่นะเพื่อน แค่ตอดเราไม่เอานะ เราต้องการลาก ให้มันลอกดังลั่นไปเลยนะ ถ้าลอกไม่ลั่นเนี่ยไม่เอานะ <laughs> เพราะว่าคันนี้ เน้นปลาใหญ่นะ ลุ้นกันต่อครับผม ปลามีตัวนะเพื่อนๆน้ำเริ่มโอเคแล้วนะเริ่มมีตัวปลา แต่ต้องรอจังหวะ อยู่เลยครับ เอาหลุดเหรอ หลุดแล้วอยู่ อ๋ออยู่ ตายเถอะ ตกมาต้องนาน ได้แล้วครับ ปลาอย่างวะ ไอ้จวดไอ้จวดหมายตอดจริงๆโอเคคนสายสวยนะ เอา นี่ครับ ไอ้จวดจวด แต้มที่สองแล้วเพื่อนเนาะ ปลาใหญ่ไม่เข้านะปลาเล็กก็เอา ไปเด็ดเดียวนะเพื่อน สวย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  เด็ดเดียวได้นะปลาเนี่ยอยู่แล้วอยู่แล้ว ปลาอย่างวะเนี่ย โอ้ ไอจวดเหรอ โอ้ตัวโคตรใจเลยจวด โอ้ ไอตายเถอะปลาจวดใช่ไหมเนี่ย เชื่อไหมทุกคนตั้งแต่ผมเกิดผมไม่เคยเห็นปลาจวดตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเพื่อน ไอจวดโคตรใหญ่เลยพี่ใส่กระติกไว้
เออใส่กระติกไว้หรือใส่ถุงไว้ไม่ให้เห็น
ครับ เหรอ เงียบจังเลย โอ้เหยื่อหมดเลี่ยมเลย โอ้โอ้โอ้ ไอ้ดักข้าว ไอ้ดักนะ โอ้ไซก็งามอยู่นะ โอ้ยลมแดงจริงๆเลย ไอ้ดักครับไอ้ดัก สายสวยอยู่นะ ว้าว4 แต้มนะฮะ ไอ้จวด3 แต้มไอ้ดักแต้มหนึ่ง ถือว่าสนุกอยู่ โอ้ยลมแรงลมแรงจริงเลย เริ่มเช้าแล้ว จะตี 4แล้วเพื่อนๆโอ้ตอนนี้ก็เริ่ม จะตี 4แล้วนะทุกคน ก็ได้มา4 แต้มแล้วนะฮะ แต่ว่าปลาใหญ่ยังไม่กินเลยตายเถอะ อย่านะอย่านะอย่าให้โมโหนะ <laughs> ถ้าโมโหขึ้นมาทุกคนขากลับ แวะตลาด ซื้อปลาเก๋าสักโล2 โลได้มั้งเอาไปกินที่บ้าน ตกไม่กินก็ซื้อกินก็ได้วะ เฮ้ย <laughs> มานี่2 คู่เลยเหรอ มีไอ้จุดกับไอ้ดักเอ้ยไอ้จวดกับไอ้ดักเอ้ยไอ้จวดกับไอ้กด2 ตัวคู่เลย <laughs> ไอ้จวดกับไอ้กด <laughs> โอ้ สวยสวย เนี่ยโยนข้างหน้าเนี่ยฮะ ใช่ครับ2 ตัวครับ โยนข้างหน้าครับ <laughs> ตลก มาปลาคนละพันกันนะจะมาด้วยกันได้ไงวะเนี่ยไอ้ได้เถอะ ปลาคนละตระกูลกันนะเพื่อน ไอ้กดกับ ไอ้จวดเนาะจวดเข้ามา ติดมาคู่กันเลย เริ่ม เกือบเช้าแล้วนะฮะปลาก็เริ่มเข้าเพื่อนโอ้สนุกสนุก เขาเนี่ยปลดแป๊บนึงนะฮะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เขาเปิดไฟสะพานแล้วนะฮะ เปิดไฟสะพานเพื่อ จะกวาดสะพานนะมีคนขึ้นมากวาดขยะบนสะพานนะ ต้องมีคนทำความสะอาดนะฮะ ผมลงไป ขึ้นมาตกปลานะ ก่อนกลับบ้านผมก็ต้องเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยนะฮะ ก็ดู โอเคทุกคนก็ตอนนี้ก็ตกมาสักพักใหญ่นะฮะ เวลาก็ ตีห้าครึ่งแล้วนะฮะ เหยื่อก็จะหมดแล้ว ก็อากาศก็เริ่มเย็นแล้วทุกคน อากาศก็เย็นเนาะลมก็แรงขึ้น เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านกันนะเพื่อนเนาะก็วันนี้ถือว่าได้ตัวอยู่นะ ได้ ไปจด3ตัวนะแล้วก็มี ไอ้ด่างไอ้กดนะเพื่อนเนาะ โอเคทุกคนก็คลิปนี้ผมก็ลาตัวไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับ ก็สนุกอยู่นะแต่สู้ไม่ไหวนะทุกคนมันหนาว ไปแล้วครับ